สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวกันต่อ เอริก เทน ฮากเผยเป้าหมายก่อนเกมในศึกยูโรปาลีกคืนนี้ โดยเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดอันดับที่ 5 ของพรีเมียร์ลีกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 กลุ่ม E ซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโอโมเนียนิโคเซียจากไซปรัสคืนนี้เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย เกมนี้ทัพปีศาจแดงจะขาดผู้เล่น4รายที่มีอาการบาดเจ็บ ทั้งแฮร์รี่แม็กไวร์ ดอนนี่ฟันเดอร์แบ็ก อารอนวันบิสกา และอองโตนี่มาซิยาว แต่เกมนี้จะได้ราฟาเอลวารานปราการหลังตัวเก่งกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้ว เอริก เทน ฮากได้พูดถึงเป้าหมายก่อนเกมนี้ว่าทัพปีศาจแดงต้องคว้าแชมป์กลุ่ม E ให้ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงงานหนักหากจบรอบแบ่งกลุ่ม หลังจากผ่านไป 3 นัดแรกปีศาจแดงมี 6 คะแนนเป็นที่ 2 ของกลุ่ม E ต่อจากเรอัลโซซิดัดที่เก็บ 9 คะแนนเต็ม ส่วนอันดับ 3 เป็นเชอริฟและอันดับ 4 เป็นโอมาเนียนิโคเซียที่ยังไม่มีแต้มสำหรับศึกยูโรปาลีกแชมป์กลุ่มทั้ง 8 ทีมจะเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้าย ส่วนรองแชมป์กลุ่มอีก 8 ทีมจะต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟที่หล่นมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งตอนนี้มีโอกาสสูงที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม บาร์เซโลนา เอซีมิลาน ยูเวนตุสจะล่วงลงมาเล่นยูโรปาลีกทำให้เอริก เทน ฮากออกมากระตุ้นลูกทีม เพื่อแซงเรอัลโซซิดัดคว้าแชมป์กลุ่ม E ให้ได้ ผมบอกผู้เล่นในทีมเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติว่าการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนั้นมันเป็นเป้าหมายสำคัญของเรา และแน่นอนว่าเราต้องหลีกเลี่ยงกันเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม งานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับจะลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย